หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ระลึกชาติ พระเดชพระคุณหลวงปู่ฝั้น อาจาโร แห่งวัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นับเป็นปูชนียภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าพระนักพัฒนาและนักปฏิบัติทางด้านวิปัสสนากรรมฐานองค์หนึ่ง ในสายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ท่านได้มรณภาพไปแล้ว เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะมีอายุ เจ็ดสิบแปด พรรษา บุญบารมีอันเกิดจากอำนาจพลังจิตของท่านได้ก่อให้เกิดความมหัศจรรย์ในด้านต่างๆมากมาย จนเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไป หลวงปู่ฝั้นสามารถระลึกชาติได้ในอดีต มีอยู่ครั้งหนึ่ง ระหว่างที่หลวงปู่พำนักอยู่ที่วัดบรมนิวาสในกรุงเทพ มีเรื่องที่ไม่น่าที่จะเกิดได้อุบัติขึ้นกับท่านโดยบังเอิญ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีเพศ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง พระอาจารย์สิงห์ได้พาท่านไปนมัสการท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระหนูที่วัดสระปทุม ในระหว่างทางที่เดินไปได้สวนทางกับผู้หญิงคนหนึ่ง นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา ท่านก็ลืมผู้หญิงคนนั้นไม่ลง ท่านรู้สึกว่าได้เกิดความรักขึ้นในใจแล้ว ขณะเดียวกัน ท่านก็บอกกับตัวเองว่าจะต้องขจัดความรู้สึกดังกล่าวออกไปให้พ้น ครั้นกลับวัดบรมนิวาสในวันนั้น ท่านได้นั่งภาวนาพิจารณาแก้ไขตัวเองถึงสามวัน แต่ทำอย่างไรก็ไม่ได้ผล ภาพใบหน้าของหญิงคนนั้นยังคงปรากฏอยู่ในห้วงแห่งความคิด จนไม่อาจสลัดไปได้ในที่สุด เมื่อเห็นว่าเป็นเรื่องยากที่จะแก้ไขได้ด้วยตนเองแล้ว ท่านจึงตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระอาจารย์สิงห์ฟังเพื่อให้ช่วยแก้ไข พระอาจารย์สิงห์จึงได้แนะนำให้ท่านไปพักในพระอุโบสถ พร้อมกับกำชับให้พิจารณาทำความเพียรให้หนักขึ้น ปรากฏว่าหลวงปู่ฝั้นได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ในพระอุโบสถเป็นเวลานานถึงเจ็ดวัน ก็สามารถรู้ชัดถึงบุพเพสันนิวาสในชาติปางก่อนว่า ผู้หญิงคนนี้กับท่านเคยเป็นสามีภรรยากัน จึงทำให้เกิดความรู้สึกดังกล่าวขึ้น เมื่อตระหนักได้ว่าเหตุและผลดังกล่าว ท่านก็สามารถตัดขาดลืมผู้หญิงคนนั้นไปได้อย่างสิ้นเชิง หลวงปู่ชอบถาสโมระลึกชาติ อันที่จริงประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบ แห่งวัดป่าสัมมนานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยอย่างละเอียดนั้น เคยได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ เป็นหนังสือธรรมะของสำนักพิมพ์ต่างๆหลายฉบับแล้ว เกียรติคุณของหลวงปู่ชอบเป็นที่รู้จักกันดีทั่วประเทศ รวมทั้งชาวพม่าชาวลาวอีกเป็นจำนวนมาก ท่านเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่นองค์หนึ่ง ซึ่งเคยธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรนานหลายสิบปี ทั้งทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ และเป็นพระเถระพระกรรมฐานของไทยเพียงองค์เดียว ที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศพม่านานที่สุดถึงหกพรรษา ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่น รุ่นเดียวกับหลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ฝั้น อาจาโล หลวงปู่แหวนสุจินโน และหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ หลวงปู่ชอบเป็นชาวจังหวัดเลยเช่นเดียวกับหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ศรีจันทร์ วรรณโพ วัดศรีสุทธาวาส จังหวัดเลย และหลวงปู่หลุย จันทสาโล วัดถ้ำผาบึ้ง จังหวัดเลย หลวงปู่ชอบเกิดวันพุธเดือนสามปีฉลูเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ที่บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ห่างจากตัวจังหวัดเลยประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ในชีวิตการธุดงค์ของท่านได้เผชิญกับสิงสาราสัตว์แทบทุกชนิด โดยเฉพาะเสือ ดูเหมือนว่าท่านได้พบมากที่สุด หลวงปู่ชอบได้รับการยกย่องจากพระกรรมฐานด้วยกันว่าดำเนินการด้วยอภิญญาหก หรือปรัตตวิชาได้เร็วมาก สามารถรับรู้วาระจิตของมนุษย์และสัตว์ อีกทั้งยังสามารถหยั่งรู้และพยากรณ์เหตุการณ์ได้ล่วงหน้าอีกด้วย หากจะพูดตามหลักการค้นคว้าพลังจิตและพลังลึกลับทางตะวันตก ซึ่งมีเทเลพาธี การส่งและการรับกระแสจิต แคลวังยอง ตาทิพย์และรับรู้ด้วยญาณภายใน Precognition การทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้า Regression Hypnosis และ Reincarnation การกำหนดจิตระลึกชาติย้อนภพ จะเห็นได้ว่าความสามารถดังกล่าวรวมอยู่ในตัวหลวงปู่ชอบทั้งสิ้น เรื่องแปลกประหลาดอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันตลอดมากระทั่งบัดนี้ก็คือ รุกขเทวดามาใส่บาตรและถวายภัตตาหารให้กับท่าน ขณะเดินธุดงค์ฝ่าดงดิบออกจากพม่ากลับมายังเมืองไทย คราใดที่ผู้เขียนได้มีโอกาสไปคารวะท่านอย่างใกล้ชิด จะได้กราบขออนุญาตช่วยนวดแข้งนวดขาท่านด้วย ผู้เขียนมักจะนมัสการเรียนถามเรื่องนี้ ให้เพื่อนที่ติดตามไปได้ฟังอยู่เสมอ ซึ่งท่านก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ท่านยังกล่าวว่าผู้ปฏิบัติธรรมทางวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจังเท่านั้นจึงจะทราบได้ เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติของหลวงปู่ชอบ หลวงปู่เคยเล่าว่าก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ท่านได้ผ่านการเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์มานับชาติไม่ถ้วน ครั้งสุดท้ายท่านได้เกิดเป็นอีเก้ง ถูกพรานยิงตายตรงบริเวณป่าใกล้ๆบ้านโคกมน ปัจจุบันหลวงปู่ได้สร้างกุฏิไม้หลังคามุมแฝก ครอบจอมปลวกตรงที่อีเก้งตายไว้ หากใครไปนมัสการท่านที่วัดป่าสัมมานุสรณ์ บ้านโคกมน มักจะเห็นหลวงปู่ไปพำนักที่กุฏิไม้ไผ่นี้เสมอ แม้ว่าจะมีญาติโยมสร้างกุฏิอย่างดี ราคาหลายแสนบาทถวายไว้ก็ตาม แต่ท่านชอบพำนักที่กุฏิไม้ไผ่มากกว่า เหตุการณ์ระลึกชาติที่ประหลาดอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่เล่าว่า ขณะออกเดินบิณฑบาตตามหมู่บ้านในเช้าวันหนึ่ง ได้มีไก่ตัวเมียมาชนท่านหลายครั้งจนเป็นที่ผิดสังเกต เมื่อท่านได้กำหนดจิตดูจึงทราบว่า ไก่ตัวนั้นในอดีตเคยเป็นภรรยาของท่านมาก่อน จึงได้ให้ศีลให้พรและแผ่เมตตาให้ เกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมของคนเรานั้น ผู้เขียนเคยถามหลวงปู่ว่าที่เป็นอัมพาตอยู่นี่มีทางรักษาหายหรือไม่ เพราะเห็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงหลายคน เคยไปให้การรักษาท่านอยู่เสมอ ท่านได้ตอบว่าที่เป็นโรคอัมพาตในขณะนี้ก็เนื่องมาจากกรรมเก่านั่นเอง จะรักษาอย่างไรก็ยากที่จะหายขาดได้ จนกว่ากรรมเก่าจะหมดแล้วโรคร้ายนี้ก็จะหายไปเอง หลวงปู่ชอบมักจะกล่าวอยู่เสมอว่าบุคคลใดสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ เวรกรรมนั้นจะตามสนองบุคคลนั้นอยู่เสมอ หากตามไม่ทันในชาติภพนั้นภพนี้ ก็จะต้องเป็นชาติต่อๆไปอย่างไม่ต้องสงสัย เกี่ยวกับเรื่องกรรมเก่านี้ ผู้เขียนเคยฟังจากปากหลวงปู่แหวนโดยตรง เมื่อครั้งที่ไปนมัสการหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปัง เมื่อหลายปีที่ผ่านมาโดยได้รับอนุญาตและเมตตาจิตจากท่านอาจารย์หนูเป็นอย่างดี ให้เข้าไปคุยกับหลวงปู่ถึงในห้องของหลวงปู่เป็นเวลานานหลายชั่วโมง บังเอิญโชคดีที่ผู้เขียนพอฟังภาษาท้องถิ่นปนภาษาเหนือได้มากพอสมควร จึงเข้าใจรับรู้ได้ ซึ่งหลวงปู่ได้มีเมตตาจิตอนุญาตให้พูดคุยนานเป็นพิเศษ จากเรื่องชีวิตการธุดงค์ของหลวงปู่ทั้งในประเทศลาวและในประเทศไทย เรื่อยมาจนถึงทางภาคเหนือ หลวงปู่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกรรมของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ฟัง มีอยู่ตอนหนึ่ง หลวงปู่ได้ชี้ตรงสะโพกของท่านแล้วกล่าวว่า ที่มันปวดมันเจ็บอยู่ทุกวันนี้ หมอรักษามาแล้วหลายคน รวมทั้งหมอชั้นนำของประเทศก็ไม่มีทางรักษาหายขาดได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าสมัยที่ท่านเป็นเด็กเคยพาควายออกไปเลี้ยงที่ทุ่งนาใกล้บ้านขณะที่มันมีอาการดุร้าย ท่านได้ร้องตะโกนให้มันหยุดเท่าไรก็ไม่ยอมหยุด ท่านจึงใช้มีดพร้าฟันตรงบริเวณเหนือสะโพก ด้านซ้ายของมันจนเป็นแผลเวอะหวะ ท่านบอกว่านั่นแหละคือกรรมที่ท่านได้ทำไว้และตามทันกันให้เห็นในชาตินี้ ทำให้ท่านเจ็บปวดตรงบริเวณสะโพกมาตลอดนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่หลวงปู่แหวนท่านได้ยกมากล่าวเพื่อยืนยันว่าเรื่องเวรกรรมของคนเรานั้นมีจริงอย่างแน่นอน บุญหรือบาป วอนหยุดโยนเหรียญลงบ่อที่มีสัตว์น้ำอยู่ ทีมสัตวแพทย์เร่งดูแลฟื้นฟูร่างกายเจ้าออมสิน เต่าตนุเพศเมีย ที่กลืนเหรียญเพื่อให้พร้อมสำหรับการผ่าตัดในอีกสองสัปดาห์ จากกรณีที่รองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดอกเตอร์นันทลิกาชันซื่อ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัย โรคสัตว์น้ำ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยแพร่เรื่องราวของเจ้าออมสิน เต่าตนุเพศเมีย อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เต่าทะเลที่กลืนเหรียญลงท้อง จนจับตัวกลายเป็นพังผืดขนาดใหญ่ อยู่บริเวณท้องและกดทับกระดองด้านล่างจนผุแตก ซึ่งหากไม่ผ่าตัด เจ้าออมสินจะต้องตายอย่างทรมาน และเมื่อทางคณะสัตวแพทย์ตรวจอย่างละเอียดด้วยเครื่อง ที ซี สแกนแล้วที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ผลการตรวจเจอเหรียญอัดเป็นก้อนขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบสามคูณยี่สิบ เซนติเมตร ขณะนี้เตรียมวางแผนผ่าตัดนำเหรียญออกมาจากท้องจึงต้องบำรุงร่างกาย โดยให้วิตามินอาหารเสริมเพื่อให้ร่างกายเต่าตนุแข็งแรง พร้อมในการผ่าตัด แต่ทั้งนี้การผ่าตัดดังกล่าวก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันจะรอดหรือไม่ โดยจะเริ่มทำการผ่าตัดในอีกสองสัปดาห์ ล่าสุด รองศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิง ดอกเตอร์นันทลิกา ได้เปิดเผยรายชื่อ ทีมสัตวแพทย์ รวมทั้งทีมงานศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่า กองทัพเรือสัตหีบ ที่ช่วยเหลือเจ้าออมสิน ซึ่งขณะนี้ทางทีมกำลังประเมินสุขภาพ รองศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิง ดอกเตอร์นันทลิกา ได้เผยภาพ ว่าเหรียญที่ค้างอยู่ในลำไส้ด้านซ้ายของเจ้าออมสิน ซึ่งมีสภาพโดนกรดในลำไส้ กัดมานานจนไม่เหลือสภาพ พร้อมกันนี้ยังมีภาพของเจ้าออมสินขณะที่อยู่ในบ่อ โดยช่วงล่างของมันถูกก้อนเหรียญถ่วงจมน้ำ และส่วนหัวของมันพยายามจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมา ทั้งนี้คุณหมอยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า กราบขอร้องให้ช่วยกันเลิกโยนเหรียญลงในบ่อที่มีสัตว์อยู่นะคะ บาปมากๆค่ะ อย่างไรก็ตามขอขอบคุณคุณหมอที่รักษาชีวิตของเจ้าเต่าตัวนี้ไว้ รวมถึงทีมงานทุกๆท่านด้วยค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่บริจาคเพื่อมารักษาอาการของเจ้าเต่าตัวนี้ให้รอดปลอดภัย และนี่ก็คงเป็นอีกอุทาหรณ์หนึ่งที่พวกเราคิดว่าการโยนเหรียญลงบ่อที่มีสัตว์น้ำอยู่จะทำให้เราร่มเย็น แต่กลับเป็นการสร้างบาปโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะ